สวัสดีพี่น้องคริสตจักรสดุดีทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นฝนต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ภูวเนศนะคะ ที่ได้ให้โอกาสฝนได้ขึ้นมา กล่าวคำพยานขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ รักษาคุณแม่ให้หายจากโรคมะเร็ง ด้วยคำอธิษฐานของพี่น้องค่ะ ก็ขอแนะนำตัวนะคะ ข้าพเจ้าชื่อคริสตินเร่งสมบูรณ์ ชื่อเล่นว่าฝนนะคะ ก็ช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาค่ะ ฝนได้มีโอกาสร่วมนมัสการออนไลน์ ร่วมกับคริสตจักรสดุดีนะคะ ช่วงเวลานั้นเองคุณแม่ก็ได้ตรวจพบว่าท่านเป็นมะเร็งที่เต้านมนะคะ ฝนได้ไปติดต่อโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาล แล้วก็ ขอใบส่งตัวจากคลินิกนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ฝนรู้สึกว่าทุกอย่างมันยากลำบากไปหมดเลย แล้วฝนก็รู้สึกเหนื่อยมาก เพราะเรารู้ว่า เราใช้กำลังของตัวเราเอง มันเลยทำให้รู้สึกว่า เราเหนื่อยมากเลย ฝนจึงรู้ว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้า นั่นก็คืออธิษฐานกับพระองค์นะคะ เนื่องด้วยคุณแม่เนี่ยไปรักษาในโรงพยาบาลที่ไม่มีการผ่าตัดใหญ่ จึงทำให้โรงพยาบาลจะต้องส่งตัวออกไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ ซึ่งข้อจำกัดของคุณแม่เนี่ยคือจะต้องผ่าตัดให้แล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์ เราเริ่มต้นด้วยการไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่คุณแม่อยากจะรักษาที่นี่มากๆอยู่แล้วนะคะ แต่คำตอบที่ได้คือ เราต้องใช้เวลารอคิวอีกประมาณสามเดือน ซึ่งคุณหมอก็ไม่ได้ทำนัดให้นะคะ แล้วก็แนะนำให้เราไปยังโรงพยาบาลอื่นที่ได้รับการผ่าตัดที่เร็วกว่า ช่วงเวลานั้นเองคริสตจักรสดุดีได้เปิดโอกาสให้พี่น้อง ที่ต้องการให้คริสตจักรอธิษฐานเผื่อ ได้ส่งชื่อเข้ามา ฝนก็ได้ส่งชื่อคุณแม่โรสลินดาเร่งสมบูรณ์นะคะ เข้ามาอาจารย์ภูมิเนตรก็ได้นำพี่น้องอธิษฐานเผื่อคุณแม่ค่ะ วันนั้นนะคะ การนมัสในในช่วงของการนมัสการ มีถ้อยคำหนึ่งที่แตะใจฝนมากก็คือ ถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเพลงนมัสการในวันนั้นนะคะ คือเพลงให้ข้าหายดี ฝนรู้ทันทีว่า ฝนจะต้องเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ พอหลังจากนั้น เราก็เริ่ม ไปสถาบันมะเร็ง สถาบันมะเร็งก็รับคุณแม่ ให้เป็นคนไข้ ซึ่งคิวในการรอผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง เราขอบคุณพระเจ้าค่ะ เวลานั้นฝนจำได้ว่าฝนแทบจะคุกเข่า กลางโรงพยาบาลโดยไม่อายเลยค่ะว่า เราขอบคุณพระเจ้า แล้วฝนก็จับมือคุณแม่แล้วบอกว่า พระเจ้ารักแม่มากนะ แม่เป็นที่รักของพระเจ้า สิ่งนี้มาจากพระเจ้า พอเรากลับบ้านมา ญาติเราก็บอกว่าให้เรากลับไปยังโรงพยาบาลแรก ที่เขาส่งตัวเราออกมาเราก็ไม่เข้าใจว่าให้เรากลับไปทำไม แต่เราก็ไปค่ะเพราะว่าเขาทำคิวนัดไว้ให้กับเราแล้ว พอไปถึงคุณหมอก็ถามว่าจะให้คุณหมอทำอะไรในเมื่อเคสนี้เป็นเคสส่งออกแล้ว ฝนก็บอกว่าฝนต้องการคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ ว่าโรคที่คุณแม่เป็นเนี่ยมันรอได้หรือเปล่า คุณหมอตอบคำเดียวเลยว่าผ่าพรุ่งนี้ก็ผ่าได้เลยที่โรงพยาบาลเอกชนที่คุณหมอออกตรวจอยู่ ฝนก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้า ให้เกินกว่าที่ฝนคาดคิดไว้อีกนะคะซึ่งในเวลานั้นข้างในลึกๆกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแต่สุดท้ายแล้ว คุณแม่ได้รับการผ่าตัดทุกสิ่งแล้วเสร็จภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ที่คุณหมอตั้งไว้แต่แรกนะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้อย่างพอดีเป๊ะเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคุณหมอที่ผ่าตัดคุณแม่ส่งคุณแม่ไปทำคีโมต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ที่คุณแม่อยากจะรักษาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะโดยที่ผลของผลข้างเคียงของคีโมก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ และยิ่งกว่านั้นนะคะคุณแม่ของฝนไม่ใช่คนไทยค่ะไม่เคยมีบัตรประชาชนและเพิ่งจะได้รับบัตรประชาชนไม่ถึงหนึ่งปีก่อนที่จะทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งค่ะ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ไหมคะพี่น้อง จากเหตุการณ์นี้นะคะฝนจึงมั่นใจว่าทุกสิ่งมาจากพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระเจ้าก็อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อผลอันดีนะคะเพราะว่าแผนงานและความคิดมันเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบมาจากพระเจ้า ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ฝนรู้ว่าจากนี้ไปไม่ว่าฝนจะเจอเรื่องที่ยากขนาดไหนนะคะฝนรู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยและฝนก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ และ ฝนจะต้องพึ่งพาพระเจ้าเพราะพระเจ้าของฝนยิ่งใหญ่กว่าปัญหาค่ะ ความยากลำบากในครั้งนี้ในเรื่องความเจ็บป่วยของคุณแม่นะคะก็ได้สร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของฝนให้เติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งค่ะ ก็ชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าเท่ากับไม่มีค่าอะไรเลยค่ะแต่การมีพระเจ้าเท่ากับมีทุกสิ่งค่ะ และฝนก็ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเลยเพราะว่ามีพี่น้องในคริสตจักรอธิษฐานเผื่อคุณแม่อยู่ตลอด ฝนจึงอยากหนุนใจนะคะสำหรับพี่น้องที่กำลังเผชิญกับปัญหานะคะไม่ว่าจะเรื่องใดขอให้ท่านมั่นใจค่ะว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราค่ะ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลนะคะ สุดท้ายนี้ฝนขอขอบพระคุณ อาอาจารย์ภูมิเนตรและคริสตจักรสดุดีที่เปิดโอกาสให้ทุกๆคนนะคะได้ส่งขอคำอธิษฐานมาให้คริสตจักรอธิษฐานเผื่อนะคะและฝนหนุนใจทุกๆท่านนะคะที่จะได้สัมผัสถึงความรักพระเจ้าและการทรงอยู่เคียงข้างของพระองค์ในชีวิตของท่านค่ะ คำพยานของฝนในวันนี้ก็ขอเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ